Fuerzas ultrapenetrantes, estamos cansados de los farsantes, de
สวยดีนี่ลูกรัก สมบูรณ์แบบ แต่ไร้ประโยชน์ พ่อมีอะไรแกเดียโก้ ยื่นมือมาสิ
เอ่อพ่อครับ
เอาละ ระเบิดเป็นเรื่องเข้าใจง่าย มันมีสี่ส่วนด้วยกัน ส่วนเปลือกที่ใส่ระเบิดไว้ ชนวน ด้ามจับ และแน่นอน สลัก
พพ่อกำลังจะทำอะไรครับ
สูดหายใจไว้เดียโก้ หายใจไว้ สลัก กำด้ามจับให้เข้าที่ เมื่อแกปล่อยเมื่อไหร่ ระเบิดลูกนี้ก็จะตุ้ม ตามพ่อมา เดี๋ยวนี้ พ่อเป็นประธานาธิบดี นั่นหมายความว่าสักวัน แกก็จะเป็นประธานาธิบดีด้วย และประชาชนของเราพวกเขาไม่รู้วิธีที่จะมีความสุขพวกเขาแตกแยกกันเพราะความคิด เสียงนกเสียงกาความลังเล ต้องสิ้นใจด้วยเสรีภาพของพวกเขาเอง และถึงแกจะมีความรักในหัวใจ แม้แกจะต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้พวกเขาหากแกต้องการปกป้องพวกเขาจากตัวของพวกเขาเอง พวกเขาจะเกลียดแกเดียโก้สิ่งที่แกพูดทำเชื่อ จะผิดทั้งหมด
เอ่อเอ่อ
พวกเขาจะกรีดร้องตามสนองแก เรียกแกว่าไอ้คนชั่ว ปีศาจ แล้วให้ สิ่งนี้กับแก ไหนลองบอกพ่อซิว่าแก เป็นคนชั่วร้ายหรือเปล่า หรือเป็นปีศาจร้ายใช่ไหม เพราะประเทศของเรา ก็เหมือนระเบิดลูกนี้เว้นแต่มันมีส่วนสำคัญสองส่วน คือประชาชนของเรา และตัวแกเอง แกต้องกำพวกเขาไว้ ให้แน่นและมั่นคง ไม่งั้น เราทั้งหมดก็จะ ตู้ แกเข้าใจหรือยัง พิสูจน์สิ
Watch more from Far Cry six.